จ้า ผักเสี้ยนที่เฮาเก็บมาพี่น้อง เฮาก็มาลิแต่งใบค่ะ แล้วก็มาตะผึ่งแดดจ้ะ นี่ เราก็จะมาผึ่งแดดไว้อย่างนี้ให้มันสลบนิดนึง แล้วเราค่อยไปคั้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ให้ตกแต่งล้างใบแก่เขาออก แล้วก็มาตากแดดจ้ะ ผึ่งแดด ผึ่งลมให้มันเหี่ยวจักหน่อย เราค่อยไปคั้นส้มนะพี่น้อง ตรงนี้ผ่าไม่ได้เลย ก้านใหญ่ นี่ใหญ่จริงเลยอะ พอละ สงสัยจะต้องได้พอแล้วพี่น้อง มันเยอะแล้วจ้ะ นี่ก้านใหญ่ นี่ ใบใหญ่ก้านใหญ่มากจ้ะ ใช้หมดเลยจ้ะเนี่ย เอารถบรรทุกมาเก็บก็ไม่หมดจ้ะ แต่ตอนนี้ฉันพอแล้วจ้ะพี่น้อง เก็บ นี่กำลังช่อดอก เก็บไปคั้นกิน แล้วอาทิตย์หน้า ฉันจะมาเก็บใหม่ เพราะว่าอาทิตย์หน้า ฉันว่าบางกอเขาก็จะแบบ บางกอเขาก็จะช่อดอก อันนี้ นี่จ้ะ โอ้ อดไม่ได้ ไป ไป พอแล้ว พอแล้ว นี่ เขาก็ขึ้น อันเนี้ยดู เนี่ยเขาจะออกดอก ขึ้นดอกแล้วพี่น้อง เนี่ย แบบเนี้ยจะอร่อย ฉันว่าอาทิตย์หน้าย่างหาอันที่เขากำลังสิออกดอก ฉันก็สิเก็บ อันไหนที่เขายังบ่ออกดอก ฉันสิบ่เก็บจ้ะ เนาะพี่น้อง เอาสิดีกว่าเนาะ ไปย่างหาเอาจ้ะ ไป ย่างหาเพราะมันหลาย นี่จ้ะ กอนี้กำลังชอบดอก นี่ โชคดีวันนี้คนไม่ออกกำลังกายเยอะ เพราะว่าถ้าคนย่างฉันก็สิระวังหมาพี่น้องจ๋า ฉันย้านหมา เพราะว่าในป่าเนาะ เขาก็สิปล่อย เขาสิบ่ผูกเชือกหมาแหมพี่น้อง ฉันก็เลยระแวงจักหน่อย ย่างไปด้วยกัน ไปเจอไม่รู้ว่าป่าอะไร อาจจะเจอของดีก็ได้ เนี่ย ป่า น่าจะมีกระเทียมป่านะพี่น้อง อยากพี่น้อง อยากนี่ นี่ นี่ อันนี้กำลังช่อดอก นี่ มีช่อยัง จ้า เดี๋ยววันอาทิตย์ สวยมากเลย เนี่ย นี่ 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 ช่อดอกมาแล้วนี่ มันอยู่คลองน้ำนะพี่น้อง อันนี้ก้านใหญ่มาก เนี่ยมันอยู่คลองน้ำแบบเนี้ย มันก็เลยชุ่มชื่นกว่าที่อื่น อันนี้สวย เขาก็ยังออกดอกเต็มเลยป่านี้ พี่น้องจ๋า สิพ้อกะมาพ้อ กำลังเป็นดอก เขาโตเร็วมาก เผลอแป๊บเดียว นี่จ้ะ โอ้โห สวย ฟ้าครึ้ม สงสัยจะพอแล้วจ้ะ ไปพี่น้อง โอ้ ดูดงก้านนี้ ว้าว อดใจได้ไงเนี่ย นี่ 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 ไป ไป กลับ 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 นี่ พาดูดงผักเสี้ยนข้อย ข้อยปลูกไว้ทุกปีจ้ะ ยาวไปถึงนู่นเลยจ้ะ นี่ คลองน้ำ มันก็เลยชุ่มชื่น กลับบ้านแล้วจ้ะ ครึกครื้น บรรยากาศครึ้ม ก็เลยมีคนมาเดิน อู้ อ้าว เก็บผักนี้ด้วยดีกว่า ผักชีล้อมมารอบนี้สูงแล้วจ้ะ นี่ นี่ ฉันมาอาทิตย์นั้นเขายังไม่สูงนะพี่น้องนะ เนี่ย กำลังกินเลยจ้ะเนี่ย นี่ผักชีล้อม ผักชีล้อม กำลังอ่อน ถ้าโดนฝนนี่แหละ ฝนตกเขาก็จะขึ้นแบบนี้ พี่น้องจ๋า นี่คือผักเสี้ยนฝรั่งพี่น้องจ๋า เต็มป่าเลยจ้ะนี่ นี่ ใช่อย่างเดียวเลยจ้ะ ตอนนี้ฉันก็พอแล้วจ้ะ นู่น ได้มาเต็มถุงแล้วจ้ะ เราก็จะเอาไปนี้ไปคั้นส้มพี่น้องจ๋า จะเอาไปคั้นส้ม เราอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือวันอาทิตย์ วันพฤหัสฉันสิ วันอาทิตย์ดีกว่าพี่น้อง ฉันคิดว่าเขากำลังสิแบบออกดอก ส่ำนั้นสิเอาไปดองก็สิรสชาติแซ่บอีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้อง